ห้า นิสัยของการใช้น้ำยาล้างจานที่อันตราย หารู้ไม่เหมือนตายผ่อนส่ง คำแนะนำอย่างจริงใจ ห้า นิสัยในการใช้น้ำยาล้างจานที่อันตราย ควรเลิกทำทันที เพราะยิ่งใช้ไปนานๆ ไม่ต่างจากตายผ่อนส่ง การล้างจานคือการขจัดคราบมันและอาหารที่เหลือ ซึ่งสามารถย่อยสลายและกักเก็บแบคทีเรียทุกชนิด อาหารหลายชนิดที่เรากินมีน้ำมัน ไขมันสัตว์และโปรตีนที่ไม่ละลายน้ำสูง หากคุณจุ่มจานที่ทาน้ำมันลงในน้ำ คุณจะเห็นน้ำไหลออกจากจาน เนื่องจากน้ำไม่สามารถละลายน้ำมันได้ ดังนั้นคุณจึงต้องมีสารที่สามารถจับน้ำและน้ำมันเข้าด้วยกัน เพื่อล้างออกได้ง่ายขึ้นครับ อย่างไรก็ตามการใช้น้ำยาล้างจานแบบผิดๆอาจเป็นอันตรายมากกว่าเดิม เหมือนการดื่มสารพิษเข้าไป และนี่คือ ห้า นิสัยการใช้น้ำยาล้างจานที่เป็นอันตรายที่ควรเลิกทำทันทีเพื่อปกป้องสุขภาพของตัวเองและครอบครัวครับ หนึ่ง ไม่เจือน้ำหรือใช้น้ำยาล้างจานมากเกินไป หลายคนเชื่อว่าการเทน้ำยาล้างจานเข้มข้นลงบนจานจะช่วยให้ล้างออกได้ดีขึ้น แต่จริงๆแล้วไม่เป็นเช่นนั้น ตามที่นักวิจัยชี้ให้เห็น การไม่เจือน้ำยาล้างจานไม่เพียงแต่ทำให้สิ้นเปลือง แต่ยังมีความเสี่ยงที่สารเคมีจากน้ำยาจะตกค้างอยู่บนจาน เมื่อเราใช้จานในครั้งถัดไป สารเหล่านี้อาจเข้าไปติดอาหารและถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งในระยะยาวอาจก่อให้เกิดโรค ดังนั้นคำแนะนำคือควรใช้จานใบเล็กเพื่อนำน้ำยาล้างจานไปเจือจางกับน้ำและคนให้เข้ากันจนเกิดฟองก่อนใช้งาน หรือสามารถหยดน้ำยาล้างจานลงบนฟองน้ำที่ชุบน้ำและทำให้เกิดฟองในจานแยกแล้วใช้ขัดล้าง นอกจากนี้บางครั้งเมื่อเห็นจานชามสกปรกมาก บางคนอาจกลัวว่าจะล้างไม่สะอาดจึงเลือกใช้ปริมาณน้ำยาล้างจานมากกว่าปกติ แต่ผลของการทำเช่นนี้คือจะล้างสารเคมีออกได้ยาก สารเหล่านี้อาจเข้าสู่เนื้ออาหารเมื่อคุณใช้จานชามนั้นอีกครั้ง ถ้าไม่ล้างให้สะอาดครับ สอง ล้างจานอย่างผ่านๆ บางคนอ้างว่าไม่มีเวลาในการล้างจาน จึงมักล้างแบบผ่านๆ แค่ไม่เห็นฟองก็คิดว่าล้างสะอาดแล้ว แต่จริงๆแล้วด้วยประสาทสัมผัสของเรา มันยากที่จะมองเห็นสารเคมีที่ตกค้างอยู่บนจานชาม หากเพียงแค่ล้างผ่านๆ ดังนั้นเพื่อกำจัดสารเหล่านี้ออกไปจำเป็นต้องล้างด้วยน้ำสะอาดให้ละเอียด สองถึงสาม ครั้ง หลังจากล้างน้ำยาล้างจานแล้วครับ สาม แช่จานชามในน้ำยาล้างจานนานๆ บางคนคิดว่าจานที่สกปรกควรแช่ในน้ำยาล้างจานนานๆ ให้มันเจือจางเพื่อให้ล้างออกได้ง่ายขึ้น การทำเช่นนี้กลับเพิ่มความเสี่ยงที่สารเคมีจะซึมเข้าสู่อุปกรณ์การกินและการทำอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตะเกียบและช้อนที่ทำจากวัสดุที่ดูดซับได้ เช่น ไม้ไผ่หรือไม้ธรรมชาติ เพราะวัสดุเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะดูดซับสารเคมีมากกว่าครับ สี่ ใช้น้ำยาล้างจานกับจานชามที่แตก การใช้น้ำยาล้างจานเพื่อทำความสะอาดถ้วย ชาม หรือภาชนะเซรามิกที่มีรอยแตก มีความเสี่ยงสูงที่จะทำให้สารเคมีตกค้างอยู่บนผิวของรอยแตกเหล่านั้น แม้จะล้างด้วยน้ำสะอาดอย่างละเอียดเพียงใดก็ตามครับ ห้า ใช้น้ำยาล้างจานที่ไม่มีแหล่งที่มาชัดเจน ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานที่ไม่มีแหล่งที่มาชัดเจน อาจมีสารพิษที่ไม่อนุญาตให้ใช้ หลายคนเชื่อว่าสิ่งนี้ทำให้มือแห้งและหยาบกร้านเพียงเท่านั้น แต่ผลงานวิจัยหลายชิ้นแสดงให้เห็นว่าสารพิษในน้ำยาล้างจานที่ไม่มีแหล่งที่มาชัดเจน สามารถซึมผ่านผิวหนังเข้าสู่ร่างกาย ผ่านทางเดินอาหารและระบบหายใจทำให้เกิดมะเร็งและโรคอันตรายอื่นๆได้ ดังนั้นควรใช้ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานที่มีคุณภาพและมีแหล่งที่มาชัดเจน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำความสะอาดและปลอดภัยต่อสุขภาพของเราครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บสนุก ดอทคอม รูปภาพและวิดีโอจาก Pixabay และ Pexels ครับ